กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวอีกหนึ่งอีเวนต์ collab ใหม่ผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟจีนณตอนนี้เลยผม ซึ่งต้องบอกว่าอีเวนต์ตัวนี้เนี่ยมีเพียงแค่ในเซิร์ฟจีนเท่านั้นผมเซิร์ฟ global เซิร์ฟเอเชียตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเข้ามานะ ก็ไม่รู้กันว่าในอนาคตจะมีเข้ามาหรือเปล่าด้วย ผมก็มาเปิดให้ดู survey กันคร่าวๆว่าอีเวนต์ตัวนี้มันคืออีเวนต์อะไรนะ โดยสำหรับการ collab นี้ผมจะเป็นการ collab ระหว่าง Call of Duty Mobile และก็ ROG ครับผมนี่ก็สำหรับ ROG ทุกคนก็น่าจะพอรู้จักอยู่แล้วผมเป็นหนึ่งในยี่ห้อ gaming โด่งดังอ่าถ้าเกิดว่าใครที่มาสาย gaming แบบอุปกรณ์ gaming ชัวร์ๆจ๋าๆเนี่ยก็จะพอคุ้นหูกันบ้างครับผมก็แน่นอนว่าการ collab นี้จะเป็นการ collab ที่มีเฉพาะในจีนเท่านั้นนะผมเหมือนกับว่า ROG เนี่ยเขาไปเปิดแล้วก็ไปตีตลาดมือถือ gaming ในเซิร์ฟจีนนั่นเองครับผมเขาก็เลยมีการ collab พิเศษตัวนี้ขึ้นมานะ โดยในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมของผมก็เป็นกิจกรรม mini collab เล็กๆน้อยๆผมที่ ROG เนี่ยเขาทำมาผมก็เป็นทำพวกเพจภารกิจต่างๆที่เป็นภารกิจรายวันเพื่อปลดล็อกในส่วนของตัว skin ปืนไคโลหนึ่งสี่หนึ่งใน skin ROG แล้วก็จะมีพวกของสมนาคุณเล็กน้อยผมอย่างเช่นกรอบรูปโปรไฟล์อวตารและก็พวก calling card ผมที่เป็น skin แบบ Limited Edition นะผมแจกให้ในกิจกรรมตัวนี้อ่าก็เรียกได้ว่าใครที่เป็นเป็นแฟนแท้สาย ROG Gaming ครับผมอ่าก็แน่นอนว่ากิจกรรมตัวนี้ก็ดูน่าสนใจแต่ถามว่าจะเข้าไทยไหมอันนี้พี่ลิงมองว่าน่าจะไม่เข้าครับผมก็เพียงแค่เป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่าเอ้ย ตอนนี้เนี่ยน่าสนใจนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนช่วยกันสนับสนุนนะผมไม่แน่นะ เราอาจจะได้เห็นในส่วนของกิจกรรมที่เป็นแบบ collab พิเศษแบบนี้เนี่ยโผล่ขึ้นมาในเซิร์ฟไทยก็ได้เหมือนกันนะผมอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดต collab พิเศษของ ROG ผมเพื่อนๆเนี่ยเห็นกันแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับ collab พิเศษตัวนี้ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ